burn แบบนี้เลยโอ้โหแรงๆเลยนะครับ
Osaka.
And Hokkaido.
สวัสดีครับก๊อฟ BJP นะครับขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจก๊อฟเหมือนเดิมนะครับนี่รีวิวก่อนจะส่งไปสปป.ลาวนะครับผมอ่ะเรามาไล่ออปชันกันก่อนแล้วกันสำหรับเจ้าคันนี้ผมใส่เป็นตัวล้อดุมรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าวัตต์ยังเท่าเดิมเห็นไหมครับว่าตัวนี้มันมีสายเอาไว้ปลดล็อกเวลาเรา service อย่างเช่นเปลี่ยนยางในเปลี่ยนยางนอกมันจะง่ายกว่าโดยที่ มีจักปลดแบบนี้นั่นเองนะครับพอเวลาใส่ก็ใส่ตามลูกศรได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคู่มือให้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีลูกศรนะครับลูกศรชี้กับลูกศรชี้เราแค่จิ้มให้มันตรงกันปึ๊กเท่านี้เองก็ ง่ายต่อการที่เราจะ service ในการถอดล้อนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้แหละผมบอกให้เลยว่าโอ้โห ลูกค้าบอกว่าพี่ก๊อฟหนูขออนุญาต อัดแบตเตอรี่เต็มเต็ม max นะครับสั่งโรงงานให้เลยนะครับดูนี่ครับ36 โวลต์ 20 แอมป์ตัวนี้บอกเลยว่า 20 แอมป์เนี่ยวิ่งทีเนี่ยไม่ต้องบอกครับ 20 แอมป์รู้ๆกันอยู่น่าจะมีสักประมาณ 70-80 โลได้นะครับสำหรับเจ้าคนนี้มาพร้อมน้ำหนักนะ ยังออปชั่นเหมือนเดิมนะครับผมสั่งได้หมดเลยนะครับว่าลูกค้าอยากได้กี่แอมป์ BJP จัดให้หมดเป็นสินค้าใหม่นะครับแบตเตอรี่ก็ใหม่มีรับประกันให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่1 ปีนะครับอายุการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณสัก3 ปีหรือว่า2 ปีครึ่งอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน มันจะฟิตๆหน่อยเพราะว่ามันติดเบาะนะครับ อึ๊บ เรียบร้อยนะครับก็สวิตช์จะมีอยู่2จุดนะครับก็คือมีจุดที่1แบตเตอรี่จุดที่2คือมือคันเร่ง ใช้งานได้ปกติมาดูออปชันกันก่อนละกันรีวิวสินค้าก่อนจะส่งให้เลยเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ36 โวลต์แบตเตอรี่ลิเธียมไฟจะชาร์จเต็มอยู่ที่41 กว่าๆไม่พูดเยอะครับ โอ้โหเป็นไงครับโอ้โหไงครับอันนี้บิดคันเร่งนะครับ burn ยางกันไปเลยทีเดียว บิดคันเร่ง กำเบรกระบบไฟฟ้าถูกตัดทันทีดูที่มือผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าหรือว่าเป็นเบรกหลังนะครับ เห็นไหมครับว่าระบบไฟฟ้าถูกตัดทันทีมาพร้อมออปชั่นไฟหน้า แบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟหลัง แบบนี้ไฟเลี้ยวมาครบเซตเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาและอีกหนึ่งจุดคือเรื่องของที่ตัวแบตเตอรี่นะครับอันนี้ไปลอกเองนะของใหม่เปิดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บ ไฟก็จะสว่างขึ้นมาโหขี่เนี่ยสบายเลยกลางคืนแต่ มีให้ครบเบ็ดเสร็จครับและเวลาชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จยังไง 1. ชาร์จที่ตัวรถได้โดยที่ใช้มือเนี่ยหมุนปลั๊กไปใต้นี้ หมุนแล้วก็เสียบแจ็คแบบนี้ มองให้ตรงนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ชึบเสียบปลั๊กไฟบ้านเลยชาร์จเป็นสีแดงเต็มเป็นสีเขียวนี้คือในกรณีที่1ที่ชาร์จที่ตัวรถนะครับ 2. ถ้าอยากเอาออกมาชาร์จนอกตัวรถ เราจะต้องเปิดสวิตช์ปิดเปิดพูดง่ายว่าปลดล็อกอะครับ ปลดล็อกนะดูดีๆนะครับ ดันเข้าไปก่อนดัน ล็อก unlock อะครับดึงแจออก นะครับ นี่เห็นไหมดึงแบตออกได้เลยสวิตช์ไฟตรงนี้ปิดตรงนี้ นะครับพอเราใส่เข้าไปดันเข้าไปคันนี้ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับแบตเตอรี่นะมีน้ำหนักเยอะนิดนึงเป็นลิเธียมนะ36 โวลต์ 20 แอมป์วิ่งไกลด้วยเพราะว่าลูกค้าสั่งพิเศษนะครับคันนี้ อยากได้แบบไหนระยะทางเท่าไหร่แจ้ง BJP ได้เลยจัดการให้ได้หมดนะครับเวลาสั่งก็แค่ดันเข้าไปล็อก ปึ๊บกุญแจ หมุนทางขวาเลยครับ จบพอเราปิดนะครับปิดตัวนี้คือจบแล้วสำหรับรถรุ่นนี้ควรเช่าที่ประมาณ 30 ต้นๆหรือถ้าไม่มั่นใจให้กดเช็คตรงนี้ ดูสถานะแบตเตอรี่ได้ครับต่อมามาดูเรื่องของตัวปั่นระบบไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงกันบ้างนะครับรถคันนี้เป็นออปชั่นก็คือว่า ขอเป็นเกียร์ด้วย7 speed นะครับตัวนี้ ได้เป็นตีนผี7 speed เรามาดูเรื่องของตัวปั่นแต่ผมปิดระบบไฟฟ้าให้ดูก่อนละกันนะครับปั่นจักรยานธรรมดา ก็สามารถที่ปั่นได้ปกติแบบนี้นะครับ มีเกียร์ให้ด้วยอันนี้ปรับเกียร์เบาๆนี่นะครับเกียร์เบาๆปั่นเบาหวิวเลยนะครับหรือถ้าเปิดสวิตช์กุญแจเมื่อไหร่ฟึบระบบไฟฟ้าเริ่มทำงานผมปั่นล้อหลังนะครับเมื่อกี้ปั่นล้อหลังธรรมดานะ ล้อหน้าพุ่งด้วย แต่นิดเดียววิ่งแบบนี้ขึ้นสะพานข้ามคลองบอกเลยว่าคันนี้ข้ามแม่น้ำโขงเนี่ยสบายเลยนะครับเพราะว่าไปสปป.ลาวนั่นเองไม่มีอะไรมากครับใช้งานง่ายกระดิ่งมีให้ครบระบบเบรกตัดไฟหน้านะครับลูกค้าท่านใดอยากได้รถแบบนี้นะครับมาแจ้งราคากันก่อนเลยละกันสำหรับรถรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่2ราคาราคาที่1ถ้าไม่มีเกียร์ราคาอยู่ที่ 18,000 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยราคาที่2ถ้ามีเกียร์แบบนี้7 speed ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับผมส่วนแบตเตอรี่คันนี้ออปชั่นเสริมเติมนะครับราคาจะไม่ได้ราคานี้และอีก1คันนะครับ เป็นล้อไซส์26 นิ้วที่ติดตั้งเหมือนกันขอบคุณลูกค้าเหมือนกันนะครับที่ไว้วางใจก๊อฟ26 นิ้วขับเคลื่อนล้อหน้าดุมปลดให้เหมือนกันนะครับ ราคาเหมือนเดิมถ้าเป็นตัวนี้ 19,500 บาทจะส่งฟรีทั่วไทยนะครับวันนี้ผมรีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ